เกรียงไกร กาญจนะโภคิน นักธุรกิจงานบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กลั่นประสบการณ์ความคิดการทำงานผ่านหนังสือต่อยอดแรงบันดาลใจแก่ผู้อ่านติดตามได้ในงามศิลป์ชีวิตงามครับ
คลุกคลีในแวดวงธุรกิจงานกิจกรรมบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ในนาม Index Creative Village นานกว่า 2 ทศวรรษ เกรียงไกร กาญจนะโภคินส่งต่อแง่มุมความคิดผ่านตัวอักษร ลงในหนังสือกลับหัวคิดสร้างธุรกิจพันล้าน ถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานผสมผสานจินตนาการให้ประสบความสำเร็จเล่าว่าจุดเริ่มต้นของความคิดนอกกรอบต้องหมั่นมองอุปสรรคให้เป็นความท้าทาย แปลเปลี่ยนแรงบันดาลใจให้เกิดเป็นผลงาน สร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าและคนทำงานไปพร้อมกัน
การที่เรามีความคิดสร้างสรรค์เนี่ย มันอยู่ที่เราว่าเราเนี่ยอยากจะอยู่ตรงไหน เช่นอย่างสมมติว่าอย่างบางคนเนี่ยเกิดมาเป็นคนที่ชอบคิด ชอบเขียนบางทีเขาอาจจะอยู่แค่นั้นแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคุณสามารถที่จะใช้ได้ทุกอย่างรอบตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นชีวิตการทำงานอย่างผมเนี่ย ถ้าผมคิดแต่งานอย่างเดียว ผมก็จะเป็นคนที่ทำงานชิ้นนั้นเก่ง แต่ผมเนี่ยเอาความคิดสร้างสรรค์มาสร้างธุรกิจ ที่มันแตกต่างออกไปเรื่อยๆไม่จำเป็นที่เราจะต้องอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่เฉพาะงานใดงานหนึ่งแต่มันอยู่ได้รอบตัวเราเลยเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราที่ว่าเราจะเลือกที่จะสร้างสรรค์มันในมิติที่เล็กหรือใหญ่ขึ้นออกไปเรื่อยๆ
มองว่าความสุขในชีวิตคือการได้ตื่นขึ้นมาทำในสิ่งที่ตนเองรัก จึงใช้การทำงานบันดาลความสุข ให้ทุกๆวันมีความหมายต่อผู้คนรอบข้างและสังคมรอบตัว
จริงๆแล้วความสุขของผมเนี่ยผมเป็นคนชอบทำงาน ตื่นมาเนี่ย ผมอยากทำงานทุกวัน แล้วสิ่งหนึ่งที่จะมีความสุขมากก็คือเมื่อสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราฝันเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นจริง แล้วมันสำเร็จอันนั้นแหละคือความสุขของผมผมเป็นคนที่ต้องบอกว่าโชคดีที่ ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความสุขกับมันได้ทุกวัน เป็นคนที่มีความสุขง่ายมากก็คือเกิดจากการทำงานนั่นเลย
ไม่หยุดก้าวย่างทำธุรกิจเพียงแค่ในประเทศ เดินทางสร้างงานกิจกรรมบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ให้เป็นปรากฏการณ์ระดับโลก ทั้งงาน World Expo ที่เซี่ยงไฮ้และเกาหลีใต้ ล่าสุดเตรียมจัดงานนับถอยหลังก้าวเข้าสู่ปี 2013 ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสหภาพเมียนมา ให้ทั่วโลกได้จดจำชื่อในฐานะคนทำงานจากประเทศไทย ที่มีฝีไม้ลายมือไม่แพ้ชาติใดในโลก